สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาให้โชคเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยากจะนะครับให้อาจารย์เนี่ยนะครับอาจารย์สยามนี่นะครับช่วยนะครับนำโชคหรือว่าให้โชคนะครับเกี่ยวกับนะครับการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเพื่อที่จะนะครับลุ้นโชคกันรางวัลใหญ่นะครับอาจจะได้รับเงินเป็นแสนเป็นล้านกันในวันนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็อยากจะมานะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับนะครับ FC ของ Siam Channel นะครับได้นะครับใครที่นะครับ ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วก็ได้เป็นแนวทางในการไปซื้อลอตเตอรี่สักใบ2ใบติดไม้ติดมือประจำงวดวันที่16เมษายน2566ครับ ในวันนี้นะครับก็นะครับมีเลขเด็ดจากอาจารย์ Siam Channel นะครับมาฝากด้วยนะครับก็ลองนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับลองนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่สักใบสองใบก่อนที่หวยจะออกกันแล้วกันนะครับยังไงก็นะครับฝากแชร์คลิปนี้คนละ1ครั้งเพื่อเป็นแนวทางให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ Siam Channel ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับในเรื่องของนะครับต้องอธิบายว่าในเรื่องของการ เล่นหวยนั้นนะครับขึ้นอยู่กับความชอบนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่เป็นไรนะครับ เหมือนเดิมครับก่อนที่นะครับจะนะครับให้เลขที่อาจารย์เนี่ยนะครับได้นิมิตขึ้นมานะครับได้รับนิมิตมาเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตนะครับให้ FC ทุกคนเนี่ยพนมมือขึ้นนะครับตามอาจารย์นะครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยไหว้พระก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกผู้ที่ให้ ญาณอันวิเศษอันโชคลาภนี้ขอให้เลขที่อยู่ในกระดาษแห่งนี้จงเป็นเลขโชคเลขลาภเพื่อมอบโชคมอบลาภให้แก่ FC ของ Siam Channel และผู้ที่ชมคลิปของ Siam Channel อยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านให้ถูกกับตัวที่เป็นเลขของลอตเตอรี่รางวัลที่1ของวันที่16เมษายน2566ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอ่ะมาทุกคนครับ นะครับก็ลองดูนะครับ ในเรื่องของนะครับที่จะให้วันนี้นะครับก็คือ อยู่ที่ความชอบนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ท่านชอบนะครับชอบก็ซื้อนะครับลองดูครับทุกคนครับลองดู นะครับลองไปซื้อลอตเตอรี่เล่นๆสักใบหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับการซื้อหวยเนี่ย นะครับทุกคนต้องซื้อกลับด้วยนะฮะซื้อกลับด้วยนะครับถ้าไม่ซื้อกลับเนี่ยก็ อาจจะนะครับพลาดได้นะครับส่วนใหญ่นะครับเลขที่ให้ไปเนี่ยนะครับก็ ถูกประมาณ 99% นะครับ ก็ลองดูนะครับทุกคนลองดูนะวันนี้ลองให้3ตัวดูนะครับลองดูนะครับ ลองดูนะครับลองดูนะ ก็ขึ้นอยู่ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ นี่นะครับอ่ะนะครับทุกคนก็ดูเอานะครับดูเอาฮะ ดูเอาว่าเป็นเลขอะไรบ้างนะครับนี่ฮะ นี่นะครับและก่อนอื่นนะครับก่อนจากก็นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนได้โชคได้ลาภนะครับก็อยากจะฝากถึงนะครับทุกคนที่มีโชคมีลาภนั้นต้องรู้จักหมั่นทำบุญด้วยนะครับได้เงินไปแล้วก็ขอให้ท่านนั้นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เข้ายานนิมิตของอาจารย์ Siam Channel นะครับอธิษฐานบอกท่านนะครับที่ท่านให้โชคให้ลาภมาในทุกๆงวดนะครับเพื่อเสริมบุญบารมีของท่านนั้นให้เจริญรุ่งเรืองนะครับค้าขายมั่งมีสีสุขนะครับแล้วก็ท่านก็จะได้รับโชคเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับอยากจะร่วมทำบุญกับอาจารย์สยามก็สามารถแซด ID Line มาส่วนตัวได้ที่ QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับก็ติดต่อมาได้สำหรับใครที่ต้องการทำบุญด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรนะครับขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของพันนี้นะครับเอาละนะครับก่อนจากในวันนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ท่านเคารพบูชาองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และศาสนาที่ท่านเคารพบูชาทุกศาสนาจงดลบันดาลจิตให้ FC ทุกคนที่ชมรายการของ Siam Channel ทุกคนที่กดติดตาม Siam Channel ทุกคนขอให้ประสบแต่ความโชคดีร่ำรวยมั่งคั่งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงค้าขายให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยให้มีลูกค้าไหลมาดังแม่น้ำคงคามหาสมุทรถ้าเกิดว่าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้ท่านหายวันหายคืนเป็นปกติถ้าเกิดว่าท่านนะโชคไม่ดีก็ขอให้ดังต่อไปนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ท่านมีแต่โชคที่ดีมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตประจำวันของท่านหลังปีใหม่นี้นะครับหลังปีใหม่ที่ผ่านมาปีใหม่ไทยก็คือสงกรานต์ขอกราบนะครับเท้าคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนนะครับที่ชมลูก Siam Channel อยู่ในขณะนี้ลูกขออธิษฐานถึงคุณพ่อคุณแม่ขอให้คุณพ่อคุณแม่นั้นจงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดกาลด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ